SanMinifarm สวัสดีครับ ทักทายกันจักหน่อยครับ มาลงนาปรังเป็นครั้งแรกนะครับนะ ปีนี้บ่ได้หว่านข้าวนะครับนะ แล้วก็ทันได้มาลงจักเทื่อครับนะ นี่ก็เป็นมื้อแรกนะครับเนาะ ที่มา มีหญ้าก็ช่วงวันนี้ก็ตัดแถวริมน้ำฝั่งพุ้นนะครับนะ คันนาฝั่งพุ้นก็ตัดไปให้แล้วนะครับนะ ตัดไปเพิ่นกินแล้วนะครับ สองแปลงที่ด้านล่างนี่บ่ค่อยได้เฮ็ด แปลงนี้บ่ได้เฮ็ดเลยครับเนาะ มีแปลงนี้สูบน้ำเฮ็ด แต่ว่าปีนี้บ่ได้เฮ็ดเลยนะ นี่ครับ ประมาณ สิลัดอยู่บ่ครับนี่ ฮั้วบ่ทันได้ล้อมนะครับนะ มาขุดฝังหลักอยู่พุ้นได้น้อยๆ แล้วก็ตรงนี้ครับ ทันได้อัดซ้ำ บ่ได้คิดว่าสิมาครับมื้อนี้นะ ฉุกเฉิน เพิ่นบ่อยู่ครับนะ แล่นหน้าแล่นหลัง ก็เลยว่า เอ้า เสี่ยงมาเบิ่งก่อนเนาะ แต่ว่ายาข้าวมีหญ้าอยู่จุ่มหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่ เคียงคันนานี่ครับนี่ อันนี้ไปบ่ได้ครับ มื้อนี้ก็สิลัดอยู่นี่ ลัดไว้ก่อนครับเนาะ ตัวนี้น้ำเข้าครับเนี่ย เริ่มเป็นหญ้าเป็นข้าว เดี๋ยวต้องมาล้อมฮั้วดีๆครับนะ โซนนี้ไป นี่ล้อมโซนนี้ไปจักหน่อยครับนะ ซื้อลวดหนามครับนะ รองบประมาณก่อนเนาะ ซื้อลวดหนาม ว่าขายหมูแล้วจั่งสิถามงบประมาณนี่ ถ้าลงนี่นี่อันตรายครับ นี่กินคันนานี่ได้อยู่ครับนะ ลงไปนี่นี่ต้องไปลัดพุ้นครับ แล้วก็ไปนี่ก็ได้อยู่ครับนะ แต่ถ้าเพิ่นตัดไปนี่นี่ครับ ปัญหาคือตัดไปนี่นี่ ยากอีก แล้วนี่ก็ยากอีก เอ้ย มาแบบฉุกเฉินครับ ฟ้าวๆ แล่นมานี่ครับ บ่เป็นตาอยู่ครับ เลยให้มา มื้ออื่นต้องมาล้อมล่ะครับเนาะ มื้ออื่นต้องเอาลวดหนามหรือว่าไม้มาล้อมจักหน่อยครับนะ อาจจะมาขัดตรงนี้ไปก่อนนี่เนาะ คันนานี่ก่อนหนึ่ง แล้วก็จากตรงนี้ ตัดแปลงนี้ครับ ล้อมตรงนั้นจักหน่อยครับนะ แล้วก็จะมาลัดอยู่โซนนี้ได้อยู่ครับนี่ นี่ โซนนี้ถ้าเพิ่นบ่ลงน้ำนะครับเนาะ ลัดโซนนี้ได้อยู่นี่ มาลัดเคียงนี้ไปนะ ก็จะมาล้อมอัดตรงนั้นนะครับ แล้วก็อัดคันนี้ครับนะ นี่ คันนี้ไว้ เสียมก็บ่ได้เอามา บ่มีเวลาได้เฮ็ดนะครับนี่ ถ้าบ่คือจั่งใดก็จะไล่หนีครับ ไล่ออกไปนะ ไล่ไปจากนี้ บ่คือจั่งใด โอ้ ท่านได้เซามีแฮงอยู่ ของบ่ทันได้วางครับนะ ถ่ายคลิปไปก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิบ่อยู่ เดี๋ยวสิไล่ออกไป หมวกพอหมวก เราจะกินอยู่ตรงนี้ มื้อเช้าก็มาอยู่นะ ตัดไม้ ไม้ล้มอยู่ในนา ตัดมา อาจจะเอามาเฮ็ดหลักอยู่นี่ก็ได้ครับ พุ้นๆ หลักอยู่พุ้น เอามาล้อมรัดตรงนี้จักหน่อยนะ ไปเฮ็ดรัดอยู่นั่นอันนึงครับนะ รัดอยู่ตรงนู้นอันนึงนะครับนะ แล้วก็เฝ้านั่นเดี๋ยว ถ้าว่าลงน้ำบ่เป็นหยังครับ ลงน้ำเฝ้าสี่งานอยู่นี่ครับนะ ตรงนั้นนำ ตรงฮั้วนะครับเนาะ ให้เพิ่นลงฮั้วนั่นก็ได้อยู่ครับเนาะ บ่เป็นหยังครับ ทำท่าตื่นครับ บ่เป็นหยัง เพื่อจะได้แล่นไปหาเขาครับนะ ทำท่า จั่งใดก็ต้องเอาเคียงนี้ไว้ก่อนมื้อนี้เนาะ จั่งใดก็ต้องเอาให้มุมซะก่อนมื้อนี้เนาะ มันบ่คือมื้ออื่นก็บ่ต้องมาโซนนี้ครับเนาะ แต่คันได้มาแล้วนี่บ่อยู่เด้อครับ อยากมาครับนะ คันได้มาแล้วนี่นิสัยเพิ่นครับ แม่แดงนี่พาหมู่มาเลยเด้ นะ ก็เป็นตาได้กินดีอยู่ แต่ว่าปัญหาคือพื้นที่ เอา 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 เอาอีก เอา เออ บ่เป็นใจครับ นี่ อ่ะ นี่ครับ เนี่ย พื้นที่มันกว้างครับนะ พื้นที่งัวไปมันกว้าง มีน้ำครับ บ่มีน้ำก็บ่ยากครับ แล่นหน้าแล่นหลังพอได้ลุ้นอยู่ครับ ถ้ามีน้ำไผสิลุยน้ำลงไปไล่ครับนี่ ไปนาน หนึ่งตัว เฮ้ย หนึ่งตัว ลุยน้ำไปแล้วนะ บ่อยู่ไล่หนีเด้ ปัญหาของเฮาคือ ได้กินเนี่ยแล้วเพิ่นอยากย่างตั๊ว ย่างไปหาพุ้น เขาเขียวๆ พุ้น เขามีสองกำบ่ได้ล้อมฮั้วนี่ ลัดบ่อยู่ครับนะ ลัดยาก นี่ลงมาใหม่ซื่อๆ ครับเนาะ นี่บ่ทันได้ยากครับ จักหน่อยมีแฮงท้องนี่เริ่มสิบ่อยู่นะครับ ถ้าเกิดมีวางจัก 10 ตัวนี่ก็พอได้ลุ้นอยู่ครับนะ อันนี้ 17 ครับนะ มันลุ้นยากอยู่ครับ เขามีสองฝั่งนะครับ ฮั้วเฮ็ดไว้ก็เป็นไม้ยูคาครับนะ ก็จะมีทีมงานหากินนะ ไทบ้านไทหยังแถวนี้ละมาหากินหาอยากแล้วก็เอาไปเฮ็ดดังไฟหมดครับนะ ซุปีครับ เปิดทุกปี ฮั้วเฮาล้อมไว้ครับ เกิดทุกปีครับนะ บ่ฮู้ว่าความมักง่ายครับ หาฟืนก็ไปหาได้ครับ ป่ากะด้อกะเดี้ยครับนะ แต่ว่าเอามาแกวในฮั้วเฮาครับนะ แล้วก็ไปดังเฮ็ดกิน สร้างความเดือดร้อนให้เฮาเสมอครับนะ ทุกปีเลย มันล้อมไว้ก็มาถอนครับนะ ได้แต่บ่นครับนะ บ่นอยู่ส่ำนี้ล่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้ครับนะ บ่ได้ฮู้ว่ามาหากินในพื้นที่มันมีเจ้าของครับนะ มาหากินหาอยากหาเลาะของเขา เขาก็บ่ได้หวงห้ามนะครับเนาะ แต่มักมาทำลายข้าวของครับ มาเฮ็ดฮั้วเฮ็ดฮาว มาเผามาม้าง เอ้ย นั่น เอ้ย บ่อยู่ครับนะ บ่อยู่แล้วนะ บ่อยู่นี่มีออกครับนะ ต้องออกเท่านั้นครับนะ ถ้าลัดบ่อยู่นี่ต้องออกไปครับนะ ลัดบ่ได้ต้องไล่หนีครับนะ มันจะมีจังซี่ครับนะ นี่เริ่มได้กัดแหน่ เริ่มก็จะเป็นลายต่างไป เริ่มจะออกซ้ายออกขวาไปพุ้นละครับ บ่อนเขียวๆ พุ้นละ บ่อนจุดหมาย อยู่ส่ำนี้มันเซาเขียวแล้วครับ จุดหมายอยู่พุ้น เห็นบ่ อันนั้นขาวๆ นี่บ่ได้ใฝ่นะครับนะ บ่ใฝ่ฝัน ใฝ่ฝันคือเขียวๆ นะครับนะ ประเด็นคือบ่เข้ามา ถ้าบ่ล้อมฮั้วนี่เป็นจังซี่ครับนะ ถ้าได้ล้อมฝั่งนี้ครับนะ ล้อมฝั่งนี้เลยนี่ อัดแบบคิดว่ามันข้ามบ่ได้ครับนะ งัวข้ามบ่ได้พุ้น อัดตรงนี้แล้วเนาะ อันนี้เพิ่นก็เกี่ยวออกแล้ว เหลืออยู่แปลงนี้ครับนะ แปลงไกลๆ แต่แปลงนี้ออกก็ยังอีกแบบหนึ่งอยู่ครับ ยังคิดว่ายังพอได้อยู่ครับนะ แต่นี่มันสองฝั่งเลยครับเนาะ ถ้าแล่นเป็นทางตรงกำพี้ครับ แล่นไปแล่นมาก็สิได้อยู่ครับเนาะ แต่ว่ามันทั้งสองฝั่งมันบ่สามารถแล่นกลับไปกลับมาได้ครับนะ งัวแล้วก็ถ้าเพิ่นได้กินแหน่เพิ่นก็สิปลายไปหาครับนะ พุ้น เพิ่นสิออกไปพุ้นละ เอ้า คือสิบ่แล้วแล้วครับนี่ สิได้แล่นหน้าแล่นหลังอยู่นี่ สิไปแล้วนี่ นี่ แม่แดงสิไปพุ้นแล้ว เอา ส่ำนี้ซะก่อนครับนะ ลัดงัวก่อน อยู่จ้าหาแล่นแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ